โอเคนะครับ วันนี้นะคะมาคนเนี่ยจะมาสอนทุกคนทุกท่านนะครับ ทำท่าพลังวิเศษนะครับสำหรับถ้าเกิดใคร อยาก เหมือนอยากจินตนาการเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับ แต่ในชีวิตจริงคุณไม่มีพลังวิเศษ งั้นก็มาดูคลิปนะคนนะครับนะคนจะสอนพลังวิเศษกี่ท่านะจะไม่ได้ โอเค มาดูท่าแรกกันเลยนะครับ ท่าแรกคือท่าต่อยนะครับ ท่านี้เนี่ยคนทุกคนตอนเกิดมานะครับ จะมีหมดนะครับ คือให้เรานะกำหมัดแบบนี้นะครับ ไม่ใช่กำหมัด ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ไม่ใช่แบบนี้นะหมายถึงต้องกำมือกันต้องแบบทำแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอามือทำแบบนี้ แล้วก็ค่อยเอาสี่นิ้วตรงนี้ครับกำไปนะครับ นี่ก็จะได้ท่านี้มานะครับ นี่ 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 แล้วก็มีหมัดรัวด้วยนะครับ โอเค มาดูท่าที่สองกันเลยนะครับ ท่าข่วนท่านี้นะครับ คนที่ใช้เนี่ยจะต้องมีเล็บที่ ยาวนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดยาวเกินไปก็ตัดก่อนได้นะครับคือท่านี้เนี่ย นี่ก็ จะเอาไว้ข่วนนะครับ จะเป็นท่าที่แบบมันจะเจ็บหน่อยนะ แล้วก็มีท่าข่วนรัวมีท่านี้ด้วยนี่ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูท่าต่อไปกันเลยนะครับ ท่าดาบนะครับ ท่านี้เนี่ย เห็นว่า มันน่าจะไม่ใช่รุนแรงใช่ไหม แต่ มันนะครับก็ดูเจ็บหน่อยนะครับ เพราะว่าแต่ละท่าขึ้นไปเนี่ยมันจะเจ็บขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค นี่ครับท่าดาบนะ ให้พวกเรานะครับนี่ทำมือเป็นเหมือนเนี้ยเนี่ยทำอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเป็นแบบแนวเนี้ยตั้งแนวนี้นะ นี่ครับก็จะสามารถแบบเหมือนดาบฟันเลยนะ นี่แล้วก็มี วงสว่างด้วย แล้วก็ ท่าต่อไปนะครับท่าตีนะครับท่านี้เนี่ยก็แค่แบมือมาแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่ตีไปเลยนะครับนี่แค่นี้เองนะครับท่านี้ง่ายๆมาก ท่าต่อไปนะครับท่า สุดท้ายแล้วนะครับ ท่า สะบัดมือนะครับแค่ให้พวกเราเนี่ยสะบัดมือเท่านั้นครับ แค่นี้เอง ง่ายไหม ไม่ สามารถมุงกระจายได้ด้วยนะครับ โอเค โอเคนี้นะครับสำหรับการรีวิว5พลังวิเศษนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมี EP ต่อไปหรือเปล่านะ โอเค งั้นก็ไว้สำหรับคลิปหน้านะครับ กลับมาพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย